มาใช่มาสู่กันเป็น
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ ส่วนอย่างนี้เทลงเป่าหอนบ่มีคนเบาเป่าเจ้าเนี่ยนะ
สวัสดีเอฟซี เพชรลำเพลินสุขุมสุคนนะคะตอนนี้เราจะพามาดูบรรยากาศเบื้องหลังในการซ้อม อี พี สิบเอ็ด ของเรานะคะ
เดียว
อันนี้คือเป็นเบื้องหลังในการซ้อมนะคะ
เดียว
อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะถึงวันทำการแสดงนะคะ
ไอ้น้าน้อยละหน้านุ่นก่อนห้องไอ้น้าน้อยละหน้านุ่นก่อนห้องเงินเจ้าของอยู่บ้านละบ้านสู่ต่อจ้า
นี่ทีมอาจารย์นักดนตรีของเรานะคะกับมีมาเพิ่มไม่หลาย
ผู้ข้างหน้าละได้เจ้าของรองมาผู้ผู้หารองมาผู้ผู้หาผู้ไปหาสะสมอยู่ถึงกระบงอาเจ้าประตูประเพิ่มเถิงประคงเขาเรื่อง จะเรื่องจะเรื่องได้แต่เสียงจังตูได้แต่โอ้มาตาย
อันนี้ซ่าลงบ้างพี่น้อง
สร้างบ่อายนอซาตวง
อัน เซ็กเซ็กกี้บอ
สร้างบ่อายนอซาเดียว
พี่น้องค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วมาให้กำลังใจทีมงานนักแสดงของเราด้วยนะคะ บัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ น่าจะเต็มรูปแบบเวทีใหญ่เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นการรันสคริปต์นะคะของเรา อันนี้พอดีหนูก็ร้องไปแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายค่ะ
จานเอาขอมายักรอบนะครับ
ซาลงบังวสัน
แม่นครับรอบเดียว
อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะคะ พี่น้องค่ะเบิงบรรยากาศในการซ้อมนะคะ อันนี้ก็ทีมนักดนตรีของเราค่ะ อันนี้นักดนตรีทีมนี้น่าจะปะประจำของเพชรลำเพลินเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องเป่า พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ ผู้หญิงเพิ่นกระเป๋า เครื่องเป่ามีผู้หญิงด้วย อันนี้ก็จะเป็น เย็บชุด พี่พี่แดนเซอร์ คนเย็บชุดกันเนาะค่ะ ปักชุด ปักชุดมาละ ไปค่ะ ไปค่ะ ฟังเพลงนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ซ่าลงบังว่าสั่น
เลี้ยวเปิดพม่านตั้งเห็นแต่ตังบ่มีตี
<laughs>
เห็นแต่เขียงบ่มีซาโอ้ยหาไผมันมาตวง
อันนี้คือศิลปินของเรานะคะซาหลงบังว่าสั่น
โอ้ยหาไผ
<laughs>
เอ้ย
เราได้ลองสมใจแล้วแล้ว
มันมาตัว
แซกกี้
ซาหลงบังซาหลงบัง
<laughs> ศิลปินครูไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยาวเออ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  <laughs>
มันคือรอดนแต่ว่า ขึ้นไหม สองห้องเลยบ่เอาตัดออกซะมัน คนนั่นได้ติด เอาห้อง สามสี่ยังยังกันได้มันจะขยับไปเดินมาห้องนึงห้องที่สอง
แม่กบได้หยังจ้า ได้หยังนะคะ
อ๋อกบกินกุ้ยช่ายค่ะ วันนี้กินกุ้ยช่ายนะคะ
ของมักบ่นี่
มาก
หนูสิบอกว่าเผือกแซ่บๆแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเผือกเผือกเผือก
เสียบแซ่บๆ เพียก
<laughs> แซ่บอีหลี
อันนี้ถ้าเราไม่ทอดเรานึ่งได้
แม่นบ่ค่ะ
ถ้าที่เป็นกลมๆเหลืองๆเนี่ยที่มีไส้เผือกเราสามารถนึ่งได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ตัวนี้ถ้าทอดกรอบๆเราจะอร่อยกว่ากุ้ยช่ายตัวนี้จะอร่อยมากค่ะ
แต่ว่ามันมันก็น้ำมันกับแป้งอะเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
กินเยอะๆนะคะ
เอาไปสู้ลูกชายกินก่อนลูกชายกันกินข้าวแลง
เพื่อนน่ะ เออ เป็นห่วงเป็นใย <laughs>
อ่ะโอเคขึ้นเลยขึ้นเลยแซ่ลงบ้างแซ่ลงบ้าง ขึ้นเลยขึ้นเลย ลงลงเลย
อ่าสวัสดีค่ะ เอามาค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ม่วนอย่างเดียว
โอ้นอสาความสางนอสามาหิวกันละหักนอขอแน่ไปก็ซามาแบ่งกันเอาละซ้อมพออดปอนขยองยองลองเสยฟังจังไหนจะทางผู้อย่างถือถือไม่ปัญหาเพิ่นใส่พอปัดไว้บอกหามาหิวซากระสันเอามาปันแม่แหลมเลี้ยงไม่เฮ็ดหยัง เสียงดังฟังแล้วสนุกเสียงดังฟังแล้วสนุกควันออกจมูกก็สุขใจของเรา สุขเหลือละให้เธอจะเป่าได้บอกว่านกเขายิ่งเป่ายิ่งฟังเอากันกันแน่อย่างง้อแง่ไหลหิวเสือจะถือจะพอละพอแล้วนะเจ้า
ม่วนได้ค่ะพี่น้องค่ะเพลงนี้หนูว่า
โอ้บ่บ่บ่ดังเขาเอาสองคู่เอาสองเอาสามฟังลองไปเรื่อยอาจจะเมื่อยมาไม่เหยน้องยังกระสุกเอาว่างแม่บังจะมัวจังจะจังอยู่ประจำจะนั่งฟังเสียงสูกะยังจังยุ่งโนกะอยู่บ่ลงลมเอ่ย
ซาหลงบัง ขอกำลังใจให้ทีมงานนักแสดงด้วยนะคะพี่น้อง อย่าลืมนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดกุมภา
ลมเอ่ยลมเป่าผู้ลมพัดไป พัดไปพัดมาพัดข้ามาหน่อยละหายใจ
ในกลุ่มปิดอีพีสิบเอ็ด ของเรานะคะเดินทางมาฮอดอี
ตามเสียงโอ้ย
พี สิบเอ็ดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นไลฟ์ก่อนเปิดวงค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าเหรอเด้อค่ะเด้อ
ว่าจะจำเสียงคำต้องบานลงเจ้าคำมาบานมาบ้านไปเสียหนอบ่บ่หาจะสั่งไหลเนาะฮะบ่บ่หาจะสั่งไหลเนาะฮะจะกำขาปัดแป้งกับพงหัวเย็นตะลุกเป็นเห็นละเทิงลุมเทิงหัวมาสั่งลงละนอจะจับลงเสียงแยงจุดว่าเอียงไว้เสียงโซ่เอาไว้อยู่ หัวไก่บ่ลงลมเผยลม
ลงเนื้อแล้วบัดนี้ <laughs>
กัญชาเขาเป็นยาเสพติดอย่าได้พากันคิดถ้าเสพติดรุนแรงเสพเข้าจะลูกเข้าแสลงก็ไม่ได้สูบแดงกันเลี้ยวแหลง อย่ามากันกันกันเจ้าเดียวแล้วหงเขาเจ้าเดียวกันไปกันจะต้องจะเดียว
อันนี้เป็นการซ้อมนะคะ เป็นการซ้อมของเราทีมงานเพชรลำเพลิ
หน้าน้อยละหน้าล้นหมดอ่อนหายน้อยละหน้าล้นหมดอ่อนเงินจะบอกอยู่บ้านละบ้าน
น มาโยมาย้อนมาฟ้อนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หา จะฝังลงมึงดูผู้หาลงมึงดูผู้หาผู้กัน
หนึ่งบัตรหนึ่งกำลังหนึ่งกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ
หนูสุดคนละวงหาจะ
อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ถ้าว่ามีกำลังใจจากพี่น้องมันก็บ่
เรื่องใน
มันก็ไม่มี
ตัวอยู่จะโอ้มา
เอ่อบ่มีบ่มีแฮงนะคะบ่มีแฮงที่สิเฮ็ดหรือว่า
ยังว่า
กำลังใจสำคัญที่สุดค่ะในช่วงนี้นะคะ อ่ะจบแล้วสวดสวดค่ะ
ผมก็จะ
<laughs> พี่น้องงวดนี้เก้าหกเด้อค่ะ พี่น้อง บอกเลขบอกเลข งวดสิมาเด้อค่ะเก้าหกค่ะ
พี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้กำลังซ้อมทีมงาน
บรรยากาศนะคะเนี่ยโอ้มีหอดคนสโมกค่ะพี่น้อง <laughs>
สมบูรณ์ครับกับมื้อนี้กับเบิดมื้อครับ ยังขึ้นกับผู้มีสมบูรณ์แบบนะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรี
อันนี้กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างนะคะ พี่น้องคะ มืออื่นมือฮื้อเฮาก็สิแสดงแล้ว ทั้งเพลงอะไรก็ก็เริ่มลงตัว เริ่มลงตัวลายแล้วค่ะ นักดนตรีเราก็มีมาเพิ่มหลายเติบเลย แล้วก็เปะ แผนกคอนวอยกะ ตอนนี้ก็โยกเล็กตึงตังตึงตังค่ะ <laughs> เรามีหลายแผนกนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแต่เว้นๆแล้วค่ะ มาเหมือนเดิมค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม <laughs> อันอยากพาไปเบิ่งเวทีอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีไฟ มันยังไม่ไม่อันนี้อันนี้เลยค่ะค่อยได้ถ้าได้สมบูรณ์ มันมืดนะคะพี่น้องค่ะ ศิลปินบางส่วนกับ พระเอกโกก็อยู่ทางพู้นล่ะค่ะ เวที อันนี้ลงรถได้กะ พอวิทูลก็เอิ้นไปเอา ไปเอาอัน เหล็กไปเอาไฟนะคะ มาถึงก็ทำงานเลยนะคะ ซอยเพิ่นพอซอยกับซอยกัน
มามา
โอ้ยนอซานอซา
ไล่สดมันยังยากให้
เอา
ไล่สดบ่นี่
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์อัดคลิปคลิปคลิปจ้า พี่น้องอย่าลืมนะคะงวดสิมาเด้อค่ะเก้าหนึ่ง
เพลงแรกกันฟ้องจันทร์วันอายแตงบ่สายตาพิฆาตขอแล้วบ่แต่งสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
เก้าหกเก้าหก ซื้อฟังเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ
ครับผมช่วงแม่พรครับผม
เอาโชคมาบอก <laughs>
ฟ้องจันทร์วันอายแตงครับ สายตาพิฆาตขอแล้วบ่แต่งสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
แม่เราสิขึ้นฮ้านแล้วค่ะ คุณแม่พรเพิ่นสิขึ้นฮ้านแล้วพี่น้องอ๋อแม่ดาราก็มาแล้วพี่น้องค่ะ คุณแม่ดาราธัญพรก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เสียงสองเสียงสามเดี๋ยวนี้ก็คืออี อีพีนี้ก็คือเก่าค่ะมวลมันหานะคะบัตรเก้าสิบเก้าบาทนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมให้กำลังใจศิลปินพวกเราด้วยนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภานะคะ เป็นไลฟ์กลุ่มปิดก่อนเปิดวงของเรานั่นเองค่ะ เปิดวงเราก็คาดว่าเปิดวงกันน่าสิเร็วๆเลยค่ะ ประมาณวันที่เจ็ดมั้งคะอันนี้ประมาณนะคะยังยังไม่ชัวร์นะคะ แล้วก็เปิดวงเสร็จก็น่าจะมีทัวร์กทมอุ้ยเพลงนี้พี่น้องม่วนอีหลีเด้หนูละมักฟ้องจันทร์พี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะยี่สิบเจ็ดซอยสนับสนุนให้กำลังใจกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะบัตรราคายี่สิบเก้าบาทนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ค่ะแล้วค่อยเจอกันในไลฟ์กลุ่มปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงคือเก่าคือเดิมค่ะสวัสดีค่ะ